นี้จะมีรูปปั้น ที่ชาวศรีสะเกษเรียกแม่ศรีศรีสะเกษคือแม่เหมือนกับไอ้พระ
มันตำนานค่ะศรีสะโพก
อำพินเนี่ยผมว่าแปลว่าน่าจะไปว่า
คนเดียวกันเลยฮะ คนเดียวกันฮะ
พร
ดอกบัวนี่แหละ
คนเดียวกันเลยฮะ
อ่า
อุทุมพรพิสัยนี่แหละ
ก็คือจริงๆแล้วแถบนี้เขาเรียกไอ้คนศรีสะเกษเขาเรียกว่าทุ่งกุรุเกษตรที่เรารู้ก็คือว่าเราเป็นกองกำลังหลัก
อ๋อไอ้นี่ไอ้กุ
ของพระอินทรวรมันเนี่ยที่ไป
รุประเทศเนี่ยมันเป็นเรื่องสมัยที่
ค่ะ ค่ะ
พระเจ้าวรไอ้ชัยยะไอ้สุริยวรมัน
ค่ะ
เขามาประกาศเป็นเขตไหนเขตไหน
ใช่ค่ะ
เป็นกองกำลังแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ย ไม่มีใครรู้ เนี่ยเราก็อยากให้สืบราชวงศ์กษัตริย์
ก็
แล้วถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
มหาลัยราชภัฏเนี่ยสร้างห้องประวัติศาสตร์ ลำดับรูปกษัตริย์แล้วก็ พานักศึกษาไปศึกษาที่ปราสาทพระโคปราสาท
ก็
บาเกงอะไรที่แล้วก็ปราสาทยโสวรมัน
ค่ะ
ไอ้บารายที่ยโสวรมันสร้างขึ้น
ค่ะ
มันชัดเจนครับว่าเป็นคนศรีสะเกษน่าภูมิใจที่สุด เนี่ยครับผมต้องมาเปิดโลก เราก็มาเดี๋ยวไปเขาพระวิหารอีกที นี่ยิ่งชัดอีกเลยเนี่ย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ถ่ายรูป ได้อีกค่ะยังเวลาเราเหลือเฟือมากเลยค่ะท่านเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
น้องครับน้องครับน้องครับ
ขอมือถือเลยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ ท่านไหนจะถ่ายค่ะ
กล้องไว้บนละมั้ง ไว้หลัง
สวัสดีค่ะ จ้าค่ะแก้วค่ะ
เร็วเร็ว จะได้ไปต่อครับป๋าเร็ว
จ๋า สบายดีค่ะพี่แวะมาค่ะ หนูยังอยู่ในคลิปอยู่เลยพี่หนูอยู่ข้างนอกอยู่เลย หนูอยู่ใน ออกคลิปอยู่เลยแต่พี่หนูไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ค่ะหนูออกทัวร์ค่ะพี่
ต่อไปเขาจะไปบุรีรัมย์ ที่เกิดเข้ามา
เดี๋ยว อีก2 วัน
แขนตึงๆนะครับ
สอง
ค่ะผิวหนักผิวหนักผิวหนัก
โอเคครับ
เออเออเออจ้ะ
อ่ะอีกรูป
ค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะ
สาม โอเคครับ
เดี๋ยวนะคะ อีกก่อนนะคะ ยังไหลกล้องค่ะ
เสร็จแล้วจะไปบุรีรัมย์ใช่ไหม
เสร็จแล้วจะไปไอ้นี่ค่ะไปปราสาท ไปปราสาทห้วยทับทัน
เออ ปราสาทบ้านปราสาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แม่มัน